เอาเลยนะครับ ดูหน้าตาน่าทานมากครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีเมนูนะครับ เป็น เมนูทานเบาๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับทำง่ายๆด้วยนะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆนะครับ ทำข้าวต้มกุ้งนะครับเพื่อนๆทานง่ายๆด้วยกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้มองมุมใหม่พาทำกับข้าวอีกแล้ว ไปลุยกันเลยครับ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นกุ้งนะครับ เดี๋ยว เราจะมาหมักกุ้งกันก่อนนะครับ หมักกุ้ง ก่อนที่จะนำไปต้มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวหมักทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆผมจะใช้เกลือนะครับนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเติมเกลือลงไปสักนิดนึงครับ นิดเดียวนะครับเพื่อนๆ ไปก็จะเป็น ซีอิ๊วขาวนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆไม่มีซีอิ๊วขาวก็ใส่ซอสปรุงรสนะครับ ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็เป็นน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยทั่วไป น้ำมันหอยก็ใช้ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อน เสร็จแล้วก็จะเป็น ผมจะใส่พริกไทยป่นนิดหน่อยครับเพื่อน โรย ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสที่ ข้าวต้ม ตัวข้าวต้มนะครับเพื่อน นี่ครับหมักทิ้งไว้เลยนะครับระหว่างนี้เราก็ จะไปต้มข้าวรอนะครับเพื่อน หมักทิ้งไว้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต้มข้าวกันเลยครับ ครับพอเราต้มน้ำให้เดือดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเติมผงปรุงรสเข้าไปนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนี้สูตรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับ ใส่ผงปรุงรสเข้าไปนะครับ โอเคครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวสวยลงไปครับเพื่อนๆใส่ข้าวสวยลงไปเลยนะครับ ข้าวสวยลงไปเพื่อน ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ นี่เลยครับ มาเติมกุ้งนะครับกุ้งที่เราหมักไว้นะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับ ก็สำคัญนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวใส่กุ้งลงไปครับ กุ้งลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ พอใส่กุ้งลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องคนนะครับเพื่อนๆเราก็ปิดฝาไว้ได้เลยครับ นี่ครับเพื่อนๆพอกุ้งเริ่มสุกนะครับเพื่อนๆนี่ครับเขาก็จะเปลี่ยนสีนะครับเพื่อนๆพอกุ้งเปลี่ยนสีเราก็เริ่มปรุงได้เลยครับ ผมจะเติมแค่น้ำปลานิดหน่อยครับเพื่อนๆ ผมจะใส่น้ำปลาแค่นิดเดียวครับ ผมเติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยครับ ปรุงรสนิดนึงครับ นะครับเพื่อนๆ น่าทานครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ขึ้นช่ายของเราครับ เลยนะครับ ขึ้นช่ายนะครับ เพื่อนก็จะได้ ข้าวต้มกุ้งร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำกระเทียมเจียวก่อนนะครับเพื่อน ครับเราตั้งกระทะนะครับแล้วเรากระเทียมโขลกลงไปครับเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมหอมๆนะครับใส่ข้าวต้มกุ้งของเรา เพื่อนๆมีกระเทียมเจียวสำเร็จก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เทียมเจียวไม่นานครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวครับ หอมเลยนะครับ ได้ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ เจียวกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ข้าวต้ม กุ้ง อร่อยๆของเรากันนะครับ ข้าวต้มกุ้งนะครับเพื่อนๆ ว้าวนะครับนี่ครับน่าทานเลยครับ เราก็จะ เติมลงไปนะครับเพื่อนๆ ทานร้อนๆนะครับเพื่อนๆ ยังไงมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยให้กำลังใจนะครับ รับชมนะครับ วันนี้เป็นเมนูข้าวต้มกุ้งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทานด้วยกันเลยนะครับ ตักใส่จานด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ทานด้วยกันนะครับ เอาเลยนะครับ หน้าตาน่าทานนะครับเพื่อนๆ ทานข้าวต้มกุ้งด้วยกันครับ ร้อนๆนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ